สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็อยู่ที่โรงช่างนะครับ ในเช้านี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ พอดีวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ พร้อมกันหลายๆคันนะครับ ก็ อยากรีบพามาดูรถกันนะครับ ผมก่อนโดนปรับสภาพนะครับ ผมมาดูรถสภาพดิบๆกันนะครับ ผมมีทั้งตัว Toyota Corolla Altis นะครับ ผมเข้ามาสองคันนะครับคันสีขาวนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมตัวนี้นะครับ เป็นตัว S Sport นะครับผมแล้วก็ เป็นสีดำนะครับผม สำหรับสีดำตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมตัวส่วนตัว S Sport นะครับที่แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ คันนั้นเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีตัว Toyota Vios นะครับเข้ามาสองคันนะครับผม มีคันสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับผมราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็มี สีดำคันนี้ด้วยนะครับผมคันนี้เป็น ตัวปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็หลักๆจะพามาดูสี่คันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ก่อนเลยกันนะครับผมเป็นตัวสีดำนะครับผม คันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Altis นะครับผมเป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไมล์แสนอ่าไมล์แสนห้านะครับผมราคา สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สิบเจ็ด คันนี้สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆไปชมเร็วๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวนะครับแยกเฉพาะคันให้นะครับมาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันก่อนนะครับคันนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับผมเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับคันนี้เลยนะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี พี่ๆคนไหนหาอยู่นะครับผมหรือว่าสนใจคันนี้อยู่นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาหาผมตอนนี้ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ สามารถจองสิทธิ์กันไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวรถเราจะปรับสภาพกันก่อนอีกทีหนึ่งนะครับผม ก่อนออกไปวางหน้าร้านนะครับ หรือว่าถ้ามีลูกค้าคนไหนนะครับเขาสนใจจองเข้ามาก่อนนะครับอาจจะไปไวนะครับผมอาจจะยังไม่ทันได้ออกหน้าร้านนะครับ นะครับ โฉมด้านหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้านะครับทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ มีไฟหน้านะครับผมเป็น multi-reflector ไฟ อ่า daytime มาให้ครบเลยนะครับคันนี้นะครับสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาเดินชมตัว Altis อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด สีขาวนะครับผม คันนี้ไมล์นะครับวิ่งไปได้ อ่าไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะครับคันนี้ไมล์สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับผม โฉมนี้นะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสามเส้นแบบนี้นะครับแต่ว่า มีไฟนะครับโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกให้ครบเรียบร้อยไฟ daytime ครบนะครับคันนี้ฟังก์ชันครบๆเต็มๆเลยนะครับ คันนี้ก็รอปรับสภาพอยู่เช่นกันนะครับผม นะครับตัวสีผิวพรรณต่างๆก็อาจจะมีรอยคราบเลอะอยู่นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เนี่ยคันนี้ก็ สวยเลยสีขาวนะครับสีขาวนี่ บอกได้เลยถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับสีขาวนะครับผม เจ้าของเดิมคันนี้ก็มีการติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะครับ เนี่ยมีชุดแต่งรอบคันคันนี้ก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าบางคนนะครับซื้อรถนะครับไม่อยากไปเสียค่าแต่งเพิ่มนะครับคันนี้จบแน่นอนนะครับผม คันนี้ได้ไปจบแน่นอนนะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ ตัวล้อตัวชุดแต่งครบอยู่แล้วนะครับตัว S Sport นะครับ ผิวพรรณ อาจจะมีรอยคราบรอยเลอะไปบ้างนะครับเพราะว่ารถยังไม่ล้างมันยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ถ้าปรับสภาพมาแล้วสวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมถ่ายให้ดู เร็วๆกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีรีวิวแยกแต่ละคันให้นะครับผมนี่ครับ ต่อไปนะครับผมมาตัวมาดูตัว Vios กันบ้างนะครับผม Vios ตอนนี้ผมจะเข้ามาสองคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันสีดำก่อน มีคันนี้เอาติดนะครับคันนี้มีลูกค้าจองแล้วนะครับเป็นรถรอล้างรอปล่อยนะครับคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ นี่คันนี้ Vios นะครับผมเป็นตัว Toyota Vios นะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะครับ ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับคันนี้สีดำนะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ก็ ราคาย่อมเยานะครับผมนะครับ สีก็จะเลอะๆหน่อยนะครับผม นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับผมเข้ามาใหม่เลยคันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเลี้ยวในโคมนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันผิวพรรณรอบคันกัน คันนี้นะครับลูกค้านะครับสามารถผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมได้เป็นตัว G ตัวท็อป มีเซ็นเซอร์ท้ายให้สองจุดด้วยกันนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ราคาก็เบาด้วยนะครับผม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองตัวเนี้ย ตัวนี้น่าใช้มากๆเลยครับสำหรับใครที่หารถไว้ใช้ราคาย่อมเยาอยู่นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว G ตัวท็อปด้วยนะครับ เนี่ยมีคิ้วกันสาดติดมาให้ครบเลยนะครับ คันนี้ก็ถือว่า คุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็มาอีกคันหนึ่ง คันนี้นะครับราคาก็จะประหยัดมาหน่อยนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นตัว อ่า Toyota Vios นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว E นะครับผมคันนี้ปี สิบสอง เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสน โลนะครับไมล์แค่ หนึ่งแสน เองคันนี้ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามารถนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู รอบคันกันก่อน ด้านหน้าไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม เดี๋ยวผิวพรรณต่างๆดูรถตัวรถถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย คิ้ว ด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยว นะครับด้านแก้มข้างครบนะครับ เนี่ยผิวพรรณต่างๆนะครับสวยเลยคันนี้ นะเป็นรถปีสิบสองนะครับแต่ว่า ภายนอกนะครับสวยเลยนะครับมีติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมติดกล้องมาให้แล้วนะครับ นี่ครับด้านหลัง ตัว E นะครับ เดี๋ยวใคร ฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นเป็นตัว ตัวหนังสือด้านล่างให้นะครับผมสำหรับในคลิปนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวนะครับแยกให้อีกต่างหากนะครับผมเนี่ยแต่ว่าพอดีวันนี้ผมเข้ามาเนี่ยมีรถจอดอยู่นะครับเข้ามาใหม่ทั้งหมด สี่คันเลยนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจก็เลยอยากรีบถ่ายมาลงให้พี่ๆดูกันก่อนนะครับผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงช่างนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับผม เนี่ยมีรถเข้ามาใหม่หลายคัน ใครสนใจ Innova ก็มีนะครับตัว Innova เข้ามาใหม่สีขาวเนี่ยครับอยู่ด้านหน้าผมเนี่ย มีรถตู้ด้วยนะครับเข้ามาใหม่ นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมมีรีวิวแยกให้อีกนะครับผมสี่คันนี้นะครับ นะที่รถที่เข้ามาใหม่นะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วย Subscribe ให้นิดนึงนะครับผมจะได้ไม่พลาด การอัปเดตนะครับการรีวิวรถคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ